ความฝันมักจะแตกต่างกับความจริงเสมอ จริงหรือไม่ความฝันของทุกคนแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากสักนิดหนึ่งบางคนฝันอยากมีตังร้อยล้านพันล้านอยากมีรถเบนซ์อยากมี ชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากแน่นอนครับว่าเราทุกคนมีความฝันความฝันเป็นสิ่งที่ยากแต่มันจะได้ให้เป็นจริงได้เราต้องลงมือทำ มีคนพูดด้วยนะครับความฝัน ก็เปรียบเสมือนดวงดาว ที่เรามองเห็นได้แต่เอื้อมไม่ถึง เป็นสิ่งที่คนเคยพูดไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราทุกคนต้องมีความฝันเพื่ออะไรเราต้องมีความฝันเพื่อว่าเราจะเอาความฝันนั้นนะมาหล่อเลี้ยงใจเรา เพื่อที่จะให้เรามีกำลังสู้ต่อไปมีกำลังทำต่อไปในสิ่งที่เราอยากได้ในสิ่งที่เราอยากเป็นความฝันกับความจริงไม่แตกต่างกันเลยครับความฝันกับความจริงแตกต่างกันนิดเดียว ความฝันก็คือการที่เราฝันแต่ไม่ลงมือทำความจริงก็คือการที่เราฝันและเราลงมือทำจนกลายเป็นความจริงแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับเราเลือกได้ว่าเราอีฝันอย่างเดียวหรือว่าเราจะทำฝันของเราให้เป็นความจริงเพราะฉะนั้นนะครับความฝันไม่ว่าเราจะทำแล้วมันจะพังแตกสลายเป็นพันๆชิ้นเราก็อย่าท้อ เก็บความฝันเล็กๆน้อยๆของเราขึ้นมาไหมครับเก็บขึ้นมาไหมแล้วคอยต่อเติมเป็นจิ๊กซอว์ต่อเติมให้ความฝันของเรานั่นเป็นจริงให้ได้ถ้าคุณเชื่อมั่นและมุ่งมั่นจริงๆเชื่อผมนะครับว่าความฝัน กับความจริงอยู่ไม่ไกลกันเลยเราทำฝันให้เป็นจริงได้ด้วยมือเราด้วยการที่เราลงมือทำกับมันจริงๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คิดให้ถูกทิศแล้วชีวิตของเราก็จะไปถูกทางแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ